ຕັກນ້ຳມາແລ້ວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈັກໜ່ອຍຊິເຂົ້າສຳພາດເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. What is your name? Hello, hi. <laughs> ຕາມສອງແມ່ລູກບາດນີ້. ຢຽບ ໄປທາງໃດລະຜູ້ໜຶ່ງ ສະລູກຫຼ້າໄປທາງໃດແລ້ວ?
ໄປກ່ຽວເຂົ້າ.
ໄປກ່ຽວເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ໄປກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ໃສ?
ກ່ຽວເຂົ້າໄປຮັບຈ້າງເດ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາເປີດຄລິບຢູ່ທີ່ສອງແມ່ລູກຕຳເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເທິງເປັດເທິງໄກ່ເຕັມເລີຍ ເທິງອາຈໍເນາະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ຄົບເລີຍ. ປາໂຕ ເປັດຜູ້ໂຕບັກໃຫຍ່. ເປັດເຈົ້າບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ບໍ່ລູກ.
ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ສະບາຍດີແດ່. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເຂົ້າໄຮ່ມາແມ່ນບໍ່?
ເຂົ້າໄຮ່.
ໄດ້ເຂົ້າໄຮ່ມາ ກໍພາກັນຕຳເນາະ ບໍ່ມີເງິນໄປຮັບຈ້າງສີເຂົ້າເນາະແມ່ເນາະ. ຕຳເອົາ ອອກເຫື່ອແຮງເອົາ.
ຈ້າງກໍຊື້ແປ້ງນົວ.
ໂດຍ.
ກິນນະລູກເອີຍ.
ຊື້ແປ້ງນົວບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້ ເນາະ. ເອົາ ດຽວຈຶ່ງວ່າຊິເອົາເງິນໃຫ້ຊື້ແປ້ງນົວກິນມື້ນີ້. ຄ່ຳເພິ່ນບໍ່ ລູກສາວມານະ?
ຄ່ຳ.
ຮະ?
5 ໂມງ.
5 ໂມງພຸ້ນ ປາໂຕ ຄ່ຳເລີຍ <coughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາອັບເດດວິຖີຊີວິດທາງເຮືອນຂອງແມ່ນ້ອງນ້ອຍເນາະ. ນ້ອງນ້ອຍໄດ້ຊື່ລູກເຈົ້າຜູ້ນັ້ນເນາະ?
ສາວນ້ອຍ.
ສາວນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ
ຜູ້ນີ້ຊື່ນາງເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ນີ້ຊື່ນາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເຮືອນຂອງແມ່ນ້ອງນ້ອຍກັບແມ່ນ້ອງນາງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງບ້ານລະຕຶບ. ມັນຊິບໍ່ໝຸ່ນຊະບໍ່? ປ້າ ແຕ່ໝຸ່ນໝົດເລີຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝຸ່ນແທ້ໃດ ມັນກໍເປັນຫ້ຳ ຍັງໃຫ້ເປັດໄກ່ກິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເປັດໄກ່ເຂົາເຈົ້າແມ່ນບໍ່ຊັ້ນນີ້?
ບໍ່.
ອັນຄົກສາກໂຕນີ້ນັ້ນ ແບບວ່າແມ່ນໃຜເຮັດແລ້ວບັດນີ້?
ນີ້
ຄົກເພິ່ນນີ້ເນາະ. ມາຂໍຕຳນຳເພິ່ນ. ໂອ້ ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົກເພິ່ນຕັ້ງພີ້ໄດ້ ເຮືອນເຈົ້າຂອງຫຼັງນີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຖວບ້ານນີ້ກໍມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີໝົດທຸກຄົນເດ້ເນາະ.
ເຂົາມີແຕ່ໄດ້ໂຮງສີນະລູກເອີຍ.
ບາງຄົນກໍມີໂຮງສີແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວຕຳໝຸ່ນອີ່ຫຼີບໍ່?
ແຕກ.
ໂຕ ກາມໃຫຍ່ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ຄັກອີ່ຫຼີເດ້.
เมื่อกี้นี่ไปหาบน้ำมาแม่นบ่
โดย
ไปหาบอยู่ไสแหละบัดนี้
อยู่น้อง
อยู่บ่อนนั้นเจ้าพาเขาไปเบิ่งมื้อนั้นบ่หรือว่าบ่อนใด
บ้านหันแหละ
บ่อนนั้นเลยเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยอันนี้น้องนางเด้อพี่น้องเด้อโสดแล้วปะกับผัว <laughs> ฮะทางFC บ่าวทิดได้คอมเมนต์มาเนาะว่าถามเพิ่นดูว่ามักอยู่บ่ผู้บ่าวคนไทยเพิ่นว่า <laughs> มักอยู่บ่ผู้บ่าวต่างประเทศบ่นาง
มักอยู่กันทางเขามา
<laughs> ผู้บ่าวต่างประเทศอันอยู่อเมริกาผู้ใดมักบ่
คอยสมัคร
มักบ่ผู้เฒ่าก็มักบ่ <laughs>
มา
หยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็ถามหยอกกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะมาถ่ายวิถีชีวิตเพิ่นมื้อนี้ตำข้าวพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้ขอเพชรขอลายให้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์แน่
อืม
ของน้องน้องน้อยมื้อนี้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเด้อทาง FC เพิ่นบ่อยู่ไว้โอกาสหน้ามาอาจจะพ้อเนาะมันเป็นข้าวอันนั้นเลยเนาะ
อืม
ข้าวหยังก็เอิ้นห้ำเป็นห้ำเลยได้บัดนี้
เป็นห้าง
พัดแล้วก็ออกเลย
อืม
ยังบ่แล้วยังตัวนี้อีก
<laughs>
ซ้ำนั่นน่ะแล้วเลยบ่ตัวน่ะ
ยัง
ยัง
ยังตามอีก
ยังพัดอีกเนาะยังตำอีกบ่
ยัง ยังตามอีก
พัดแล้วจึงตำอีก
เออ
บ่มีกระด้งเคิงบ่
บ่
ต่อไป
ห้ามมันตกลงใส่แบบให้ก็ไก่กินหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ไก่เกลือหมูกับมีหมูมือไม่ใช่ลูกเอ้ยของมี
แม่ขอชื่อน้ำเพิ่นมาเลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงก็บ่ได้เป็นตายหมด
ตายหมด
ถึกผักตลอด
ที่ควากตลอดเลย
โดย
โอ้
ก็ฝากมันด้วย
ข้าวนี่ให้เจ้าเองเนาะ
ให้เฮาเองชามเป่า
ได้สามเปา
โดย
โอ้ตายแล้วนี่บ่พอกินดอกสามเปาหนึ่งเนาะพี่น้องตำนี่มันก็เหี่ยไปก็ลายๆแล้วนี่มันหมุนหมดแล้วพี่น้องสามเปาน่ะสามเปาข้าวเปลือกเลยพี่น้องทุกคนเลย
อืม
มันบ่แม่นสามเปาข้าวสารไดเนาะ
อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ยเอาครับส้มบรรยากาศการตำข้าวนี่แหละมื้อนี้เนาะเบิ่งรอบๆอันนี้เล่าข้าวของเขาเจ้าแม่นบ่เนี่ย
นี่เราเขานี่
เอาข้าวเฮือนหลังนี้ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนเพิ่นหลังพูนพุ่นพี่น้องหลังพุ่นพุ่นบ่อนเพิ่นตั้งดินในเฮือนนั่นก็บ่แม่นดินเพิ่นได้พี่น้องเป็นดินของคนอื่นขอตั้งอยู่เนาะขอตั้งอยู่คือพ่อเพิ่นตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้งัวควายบ่เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงงัวควายเขาบ่เดี๋ยวนี้หรือแนวใดพ่อเพิ่นพ่อเจ้าผัวเจ้า
ยัง
ยังบ่มีบ่งัวควายเลี้ยง
ยัง
ยังเนาะ
โดย
ข้อยเลยถามเพิ่นว่าสิเลี้ยงบ่แบ้เพิ่นว่าบ่อยากปานใดแบ้อยากเลี้ยงงัวควายเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นมีแบ้บัดนี้หั้นนะพี่น้องจักสิเฮ็ดได้ใดเนาะมันก็ยากไป โดนอีหลีเนาะ เพื่อสิแล้วนี่เนาะ หมดมื้อบ่จัก ตำข้าวตำน้ำนะพี่น้อง บ่ได้ไปเล่นบุญบ่สาวนางของแล้วนี่
บ่
บ่ได้ไปเลย
บ่มีเงิน
บ่มีเงินมีคำ
โดย
เรื่องบุญเรื่องศีลแฮ่งบ่ถามหาเลยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย จังซี่แหละ เบิ่งดิ พุ่น โอ้ ยังนี่ผักบงบ่ บ่แม่นนะ จักผักอีหยังพี่น้อง มันเกิดตามนี่เนาะ อยู่ที่บ่อนตำข้าวตำน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ฮะ ช่วงนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้มาขายแม่นบ่
โอ้ย
อ๋อ ไปบ่
ไปแล้ว หน่อไม้ก็ใหญ่อุด
หน่อไม้ก็อึดแล้ว
โดย
โดย โดย โดย ตำข้าว เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นผัดพี่น้อง อันนี้ขั้นตอนของเพิ่นตำข้าวนี่ มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาข้าวมาตำแล้วก็ผัด ผัดแล้วก็มาเก็บข้าวกากออกอีกเด้ หลายเทื่อเด้อพี่น้อง เพื่อสิได้นึ่งข้าวกินนะ มันง่าย ตำแล้วก็จั่งว่าได้ผัดอีกนี่เนาะ ผัดเอา ห้ำเอาข้าวเปลือกออกหมดพี่น้อง ยังเหลือแต่เม็ดข้าว ตัวใดเม็ดแลบมุ่นเลยก็ตกมาให้เป็ดไก่กิน อันนี้พี่น้องเอ้ย แถวนี้นะ ตัวใดมันมุ่นเลยนะ ตัวใดมันเป็นเม็ดข้าว มันหนัก มันสิบ่อันนั้น เฮาก็ มันยังเหลือเล็กน้อยก็มาเก็บข้าวกากออกอีกบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง จั่งใดก็เบิ่งตอนเพิ่นผัดเนาะ คันไปสีนี่เขาไล่แนวใดไปสีนะ
เงิน 20,000
20,000 นี่ข้าวจักสอบ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง
โดย
เฮาผัดบ่มีเงินซะเนาะ
เออ บ่มีเงินก็ซื้อข้าวตำเอา
บ่ สมมุติว่าข้าวสอบหนึ่งนี่กับระหว่างเฮาไปสีกับตำ ตัวใดได้หลาย
สีก็สบายลูกเอ้ย
บ่แม่นแบบน้ำหนักข้าวหั่นนะ
เออ คือกันหั่นแหละ
คือกันบ่
โดย
จนว่าไปสีได้หลายกว่าข้าว
อ๋อ คือกันไปข้าวสารนี่เต็มกระเป๋านี่ กระเปือกเต็มเลยก็ยัง
แบบใดก็
บ่เข้าใจ
ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกกระเป๋าหนึ่ง
เออ
ได้ข้าวสารนี่ได้เต็มกระยัง
โดย
ตำก็ได้เต็มกระยังคือกัน
บ่ บ่ได้เต็มกระยัง อันนี้เฮาถือก็เต็มกระยัง ข้าวสารเต็มกระยังเฮาตะลง
เข้าใจแล้ว หมายความว่าเอาข้าวเปลือกสอบหนึ่งไปสีนี่ได้ข้าวสารเต็มกระยัง คันเฮาตำข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบได้ข้าวสารก็เต็มกระยังคือกัน แม่นบ่
มันบ่เต็ม
บ่เต็ม อย่าแสดงว่าลุบเฮาตำนี่ โอ้ พุ่นพี่น้อง ไปผัดพุ่นนะ ผัดออกหมดแล้ว ออกหมดเลย แบบวิตามินมัน <laughs> ก็มันก็ลุมไปกินเลยเนาะ เป็ดไก่อะไร แล้วอะไรตักน้ำมื้อนี้
ยัง
ยัง ยังสิไปตักอีกบ่
โดย
โอ้ ยังสิไปตักอีกเนาะพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นตักน้ำตักในอีกจังหน่อยพี่น้อง เออ ผัดเอาแล้วมันก็ขาวออกไปแบบนี้เนาะ ขาวขึ้น ยังบ่แล้ว ยังบ่หลอนหมดอยู่ ตำบัดนี้ เอาเบิ่งขั้นตอนการตำข้าว โอ้ บัดนี้ปิ้นทางใหญ่บ่บัดนี้
เดี๋ยวเท่าอันนี้
เมื่อกี้นี่ทางน้อยพี่น้อง บัดนี้มาปิ้นทางใหญ่อีก ตุ่มตุ่ม
นี่ก็เปล่าเด้อ
เพราะว่าสากนี่มันมีทางน้อยทางใหญ่นะพี่น้อง ทางนี้ทางใหญ่เนาะ ทางนี้ทางน้อย ทางน้อยตำตอนมันข้าวยังบ่ทันอันนั้นผัดเนาะ หลังจากผัดแล้วอีก ถ้าตอนยังบ่แหลกหมด ยังบ่ออกหมดแล้วมาใส่ปิ้นทางใหญ่อีกพี่น้องบัดนี้ โต เพื่อสิได้นึ่งข้าวแต่ละมื้อ ตำทุกมื้อเลยแม่นบ่นาง
โดย
ตำทุกมื้อเลย น้องน้อยไปเกี่ยวข้าวซอยหมู่บ่ หรือว่าเกี่ยวข้าวซอยไผ
เกี่ยวข้าวรับจ้าง
เออ มื้อเท่าใด
150,000
150,000
โดย
ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ย เจ้าได้คือบ่ไปซะบัดนี้
เฮาไป เฮาไปสามมื้อ มื้อนี้เฮาพักผ่อน มื้อนี้
เมื่อยเนาะ เออ โดย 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 เมื่อยนะพี่น้อง เจ้าเข้าแถวบ้านโนนยางนี่บ่
โดย
เออ เห็นเขาเจ้าเกี่ยวอยู่เต็มเลยท่านนะ
นั่นแหละคือกัน
เออ ได้แต่ช่วงนี้แหละ มันจึงว่าพัดมันอันนั้นอีกนะ เอิ้นว่าเขามันหมดแล้ว เขาก็สิแล้วหมดเลยเด้ พี่น้อง นี่ขั้นตอนเพิ่นเห็นบ่ ผู้ผัดผัด ผู้ตำก็ตำ ช่วยกันสองแม่ลูก ส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงตำข้าวตำน้ำแม่นบ่ ผู้ชายนี่ก็บ่ได้ตำเลย <laughs> ไปเฮ็ดเวียกอื่นบ่ มันเป็นประเพณีบ่หรือใดเนาะพี่น้อง ประเพณีส่วนใหญ่แถวเขตนอกแบบนี้นะพี่น้อง มีแต่ผู้หญิงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดตำข้าวตำน้ำ หาอยู่หากิน แต่ผู้ชายนี่จะเฮ็ดเวียกแนวอื่นเนาะพี่น้อง โอ้โต แฮงอีหลีได้นี่ได้ ตำบ่เป็นเหี่ยหมดนั่นนี่ พู้น โอ้ โต สั่นจนฮอดสังกะสีพู้น ตำข้าวตำน้ำพี่น้องเอ้ย บ่ สีข้าวยันว่าเขาเอาเขาแต่ห้ำแล้วก็แล้ว บ่แม่นบ่ ฮะ
บ่
เอาแต่เงินพร้อม
เออ
ห้ำก็เอาบ่เลยเด้อ
เอา ห้ำก็เอา เงินก็เอา
เอาแล้ว อยู่บ้านข่อยบ่ได้ เอาแต่ห้ำแล้วก็แล้วได้ เงินบ่เอาได้ ซุมเจ้ามีรถจักรหรอวะ
บ่
บ่มีเลยเนาะ โอ้ คันมีรถจักรนี่เอาไปสีอยู่บ้านข่อยนี่ เขาเอาแต่ห้ำแล้วแล้ว
บ่มีรถจักร
เด้ แถวบ้านโนนยางนี่ก็คือกันนี่ เขาเอาแต่ห้ำแล้วก็แล้วเลย
เออ
ข้าวนี่เขาบ่ได้เอาเด้ เออ เงินนี่เขาบ่ได้เอา คันเขาเอาห้ำแหละ เพราะว่าเขาไปขายห้ำก็ได้ตังเงินเลยเด้ เออ อยู่นอกปานใดเป็นแฮงยากพี่น้องเอ้ย สีข้าวเอาทั้งเงินเอาทั้งห้ำอีก แฮงเต็กผู้สีก็เด้ เอ้า พี่น้องลำบากดีได้แบบนี้ได้ แต่แถวบ้านบ่าวทิดนั่น สำหรับไปสีข้าวนี่ เพิ่นบ่เอาเงิน คันเฮาบ่เอาห้ำเนาะ คันว่าเฮาเอาห้ำแหละ เพิ่นไล่เป็นโล อันนี้นะ ค่าสีข้าวนะ เพิ่นไล่จักเพิ่นไล่แนวใดแหละ ก็บ่แพงดอกพี่น้อง คันสมมุติเอาไปสามสี่สอบก็ตกอยู่ประมาณ 30 ปลายพันหรือ 40 ปลายพันนี่แหละพี่น้อง สามสี่สอบได้เอาไปนะ สามสี่สอบมันข้าวเปลือกเนาะ คันว่าเฮาสีเฮาบ่เอาห้ำแหละ เพิ่นบ่เอาเงิน เออ เฮาปะห้ำให้เพิ่นเลยหั้นนะ เพิ่นบ่เอาเงินอยู่พุ้นนะ แถวบ้านบ่าวทิดเนาะพี่น้อง อันนี้มันอยู่แถวเขตชนบทเนาะ มันต่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทิดสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อตามขั้นตอน เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรับชมนำกัน รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดอีกจักหน่อย ทางนั้นไปหาหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้พุ้น พุ้น พุ้น พี่น้อง ตำสองเทื่อเนาะ เทื่อที่สองแม่นแล้วพี่น้อง แล้วก็ไปผัดเลยบัดนี้ นี่ ทางนั้นแล้วแล้วพี่น้อง ไปใส่กระยัง โอ้ เป็ดนี่โตเท่าไหร่เด้ <laughs> เป็ดเจ้าของเฮือนหลังใดเกาะ
นี่หลังนี้
หลังนั้น เออ เพิ่นขายโตเท่าไหร่เด้เนาะแถวนี้เนาะ แพงบ่ ซ้ำนี่โตเท่าไหร่ซ้ำนี่
บ่จักเอาดอก
<laughs> ยันว่าเคยฮู้ ซื้อไปต้มนี่ ไปปิ้งเนาะ ปิ้งเป็ดคักเลยนี่ งามบ่ลีแถวเป็ดธรรมชาติพี่น้อง กินแถวนี้ กินบ่เพิ่นตำข้าวตำน้ำนี่ เป็ดบ่มีหัวอาหารเกลือได้แบบนี้นะ เกลือแบบหญ้าเกลือแถวอันนี้เลยเด้ กินหญ้ากินข้าวกากนี่ บ่ย้านเลยเด้ นี่ ฮะ มานี่ มานี่
เกลือแต่ห้ำเป็ดแถวนี้
กินห้ำกินหญ้าเนาะ เฮ็ดได้สิได้ห้ำซะบัดนี้ เจ้าตำบัดนี้บ่ได้ล่ะ
บ่
ฮะ
เป็ดเขาก็สิเอา
เขาสิเอา เออ เขาประเทศงานหยัง เขาคือมีเงินสีเขาซะ <laughs> เขาไปหารับจ้างบ่ เฮ็ดหยังเขา
บ่ฮู้เขา
บ่ฮู้คือกัน เฮือนหลังนั้นบ่ เฮือนหมู่ของอันน้องน้อยนะ
เฮือนนี้
หลังนี้บ่
โดย
เออ หลังนี้น้องน้อยมานอนนะเนาะ เออ พี่น้องเพิ่นมานอนหลังนี้เลย เออ เออ ไอ้ตนเพิ่นเนาะ บัดหลังนี้อยู่จักคนซะบ่นี่
มีแต่สองคน
สองคน ลูกเพิ่นไปทางใดหมดซะ เอาผัวเอาเมีย
รับจ้าง
ลูกเพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เออ ไปกับสาวน้อยหั่นแหละ
ไปกับสาวน้อย
เออ
และเพิ่นอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้อันแบบลูกเพิ่นนั่นจักคนแต่แท้ๆเด้
สามคน สามคน เสียผู้หนึ่งยังสอง
แล้วได้ยินว่าลูกเพิ่นเอาผัวเมียบ่ แล้วไปอยู่บ่อนอื่นบ่ อยู่ในใด
เออ มันเอาผัว
เอาผัว อ๋อ
เหลือแต่มันผู้เดียว
โดย โดย นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้ยินบ่าวสาลีเว้าให้ฟังว่าเพิ่นก็มีลูกมีเต้าอยู่เนาะ เจ้าของเฮือนหลังนี้ แต่ว่าเพิ่นไปอยู่เอาผัว อยู่นำผัวเนาะพี่น้อง และปัจจุบันนี่คืออยู่สามคนเนาะ
โดย
และน้องน้อยเพิ่นก็มานอนอยู่เฮือนหลังนี้เนาะพี่น้อง และปัจจุบันนี่ก็มีแต่ผู้เฒ่าสองคน แล้วก็ลูกเพิ่นผู้หนึ่ง ผู้หญิงผู้หนึ่งแม่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เอา อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิบางทีอาจจะเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ได้พี่น้อง เวลามาถ่ายคลิปมัน สงสัยอยากให้มาช่วยเหลือเนาะ แล้วบัดนี้มีแต่ตะผัดเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โต จนมุ่นคักอีหลีได้พี่น้องเอ้ย มุ่นมาเนาะข้าว ใช้วิธีการผัดเอาบัดนี้ ห้ำก็อยู่แถวนี้แหละ ผัดข้าวผัดน้ำ ยามหนาวเลย ลมเย็นว่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไปจักโมง หาจักโมง ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ไปตั้งแต่ 6 โมง
6 โมง โดย 6 โมงเช้า
แม่น
5 โมงแลงเลิก
โดย
5 โมง 00 บ่
5 โมง 30
5 โมง 30 กินข้าวเที่ยงนำเขา กินข้าวเช้านำเขาบ่
โดย
ข้าวแลงเด้
ข้าวแลงกินอยู่เฮือน
เออ กินสองคาบ กินนำเขาเจ้า
โดย
โต เอ้า คือไปทางนั้น ไปหาหน่อไม้
ไปหาตามห้วย
เออ ไปหาตอนแลงแล้วมื้ออื่นเช้าไปขาย
บ่
อยากกิน
อยากกิน
อยากกิน คันบ่ไปหาหน่อไม้ก็บ่มีแนวกินเนาะ พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อไม้ได้เลี้ยงคนแถวเขตชนบทเด้อพี่น้อง บ่มีแนวอื่นเลยเนาะ
โดย
อันแถวนี้ได้สะดินไผซะ อันแถวนี้ แถวอ้อมๆ นี่ ดินผู้ใด
ดินเขาหมด
ดินเขาหมดเลย
โดย
ค่าฮั้วนี่บ่ ดินผู้ใดล่ะ
พุ้นบ้านบวงพุ้น
ฮะ
นี่เฮือนหลังนั้น เบื้องนั้น
เฮือนหลังใด เบื้องหลังนั้น เออ อ้าว
ดินกับเจ้า
บัดพ่อเฒ่านี่ตั้งดิน ตั้งเฮือนในดินเขาเจ้าบ่
แม่น
โตพี่น้อง
มีแต่ดินเขาแหละ เขาก็อยู่บ้านนี้
เอ้า มันคือเป็นจังซั่นเนาะ ข้อยก็งงเลย เฮือนซุมเจ้ามันเป็นดินเขาเจ้า เขาคือให้ตั้งวะ เนาะ มันก็ยากอยู่ได้แบบนี้เนาะ เออ แล้วนี่เนาะ มีแต่ไปผัดข้าวอยู่เฮือนนี่บัดนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้อง มันก็ยากอยู่แหละพี่น้อง เพราะว่ามีเฮือนอยู่ ตั้งเป็นเฮือนหลังบักใหญ่ข้างใน แต่ว่าบ่แม่นดินตัวเองนะพี่น้อง มันก็แปลกสำหรับบ้านนี้นะพี่น้อง แปลกแฮงเลย เฮือนแถวนี้นี่ บ่มีจ้ะ บ่ได้แม่นเป็นเจ้าของดินพี่น้อง เป็นแต่เฮือนของตัวเอง แต่ว่าดินนี่บ่แม่นเป็นเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ขอตั้งเฮือนอยู่ในดินเขาเจ้า มันสิปลูกสิพังเฮ็ดหยังแบบเป็นถาวรนี่ยากพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นดินของเจ้าของเนาะ ยกตัวอย่างว่าสิปลูกกอไม้ไผ่ กอไม้ไผ่ กอไม้กินเนาะ ปลูกไม้เพื่ออยากได้หน่อไม้กิน มันสิปลูกบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นดินเจ้าของหั้นนะ เอาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวทิดก็ฮอดเฮือนของอายะเพิ่นแล้ว ฮอดเฮือนของน้องน้อย แล้วก็น้องนาง แล้วก็เฮือนอายะเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งสัมภาษณ์อีกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขาวบัดนี้เนาะ เก็บข้าวกากออกหมดเลย <laughs> ยังบ่หมดปานใดเนาะ นี่ข้าวกากเก็บออกพี่น้อง เขาเอิ้นว่าข้าวเปลือกนั่นแหละ แต่เขาเอิ้นทางนี้ข้าวกาก หลังจากผัดตำแล้ว มาตำแล้วก็ผัดแล้วก็มาเก็บข้าวกากออกอีกเนาะ เพื่อสิได้กิน เอ้า พี่น้องเอ้ย
ขอบใจเลยขอบใจ